ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะคะ
แล้วว่าน้องภูมิทำอะไรนะ จะจุ๊บจุ๊บโทรศัพท์อะไรล่ะครูสวยไม่ได้มึง สมัยยังเด็กๆอยู่เลย
นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยคุณครูแนะนำตัวเองก่อน ให้นักเรียนนะคะ ปิดไมค์ทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูมลธิยานะคะ ชื่อเล่นครูติ๋วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรเอ่ย
สระอี
เรื่องอะไรคะ
เสียงสะท้อน
สระอี
เรื่องสระอินั่นเองนะคะ นักเรียนเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แล้วครู
อันนี้คือทบทวนก่อนอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ มีดินสอกบเหลาดินสอยางลบ ดินสอสีแล้วก็แบบฝึกหัดเรื่องสระอินะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างที่คุณครูแสดงให้เห็นเลย ต่อไป
คุณครูครับ คุณครูครับเสียงมันสะท้อนครับ
เสียงสะท้อนเหรอคะสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูลดเสียง ดีขึ้นไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ คุณครูก็ตั้งจุดประสงค์ไว้3ข้อดังนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถบอกเสียงแล้วก็ตำแหน่งของสระอิได้นั่นเอง เสียงและตำแหน่งของสระอิเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะ
อยู่ข้างบนนู่น
ข้อที่ 2อ่านและเขียนคำที่ประสมสระอิได้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องสระอิแล้ว นักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็เขียนคำที่ประสมสระอิได้ถูกต้อง คุณครูวัดจากอะไร คุณครูก็วัดจากแบบฝึกหัด แล้วก็การที่นักเรียนอ่านให้คุณครูฟังในขณะที่เรามีการเรียนการสอนนั่นเอง
กอไก่ มันเป็นรูปกอไก่มันก็อ่านว่าสระอีมันต้องออกเสียงสระอีและกออีอีอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า ถ้าใส่นอนหนูก็เป็นกินไม่ใช่
แล้วก็มาดูจุดประสงค์ ข้อที่
บอกได้แค่นี้ ใหม่
เสียงมันสะท้อนไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
สักครู่ค่ะ ขออภัยค่ะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ มันจะแบบสะท้อนเยอะมากค่ะ
เก็บที่นอนก่อนลูก ไม่ได้เปิดประตูบ้าน
เสียงสะ อ๋อคุณครูหาที่ปิดไม่เจอ ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ หรือว่ายังเหมือนเดิม
หนูหันมา ล้างหน้า
ดีขึ้นไหมคะ
ล้างหน้ากับว่า
หรือว่ายังเหมือนเดิมอีก
เหมือนเดิมค่ะ
สองถึง
เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเดี๋ยวนะคะครูหาที่แก้ก่อน
นี่ดูสระอีใช่ไหม นี่สระอีใช่ไหมที่เรียนไปใช่ไหมนี่สระอาใช่ป่ะ เห็นไหมเนี่ยนี่สระอีสระอา
น้องปิดเสียง
สระอู
ปิด หมดก่อนเลยปิดเสียงหมายความว่าปิดเสียงผู้ปกครองอะค่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะครู เหมือนจะหายแล้ว
มันก็เป็นเสียง
โอเคค่ะ มาดูจุดประสงค์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดประสงค์ข้อที่3นะคะ ก็คือการปฏิบัติตนในการเรียนได้เหมาะสมนะคะ ในขณะที่คุณครูสอนนักเรียนไม่มีการเปิดไมค์นะคะ แต่เมื่อคุณครูเรียกชื่อให้นักเรียนตอบนักเรียนตอบ แล้วก็เรื่องการส่งงานนะคะ ส่งแบบฝึกหัด นักเรียนส่งแบบฝึกหัด ครบ ทุกข้อทุกหน้าที่คุณครูสั่งนะคะ ค่ะต่อไป วันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ ก็มีเรื่อง รู้จักสระอีเสร็จแล้วเกมค้นหาสระอีคุณครูก็มีเกมมาฝากนักเรียนนะคะ แล้วก็มารู้จักวิธีการเขียนสระอีที่ถูกต้อง ฝึกอ่านคำสระอี เกมทายคำสระอีแล้วก็สุดท้ายเราก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไป มารู้จักกับสระอีนะคะ อันนี้นะคะคือหน้าตาของสระอีนั่นเอง คุ้นไหมคุ้นไหมเคยเจอไหม นี่นะคะหน้าตาของสระอี ต่อไป สระอี สระอีเป็นสระเสียงสั้นนะคะ รู้ได้ยังไงว่าสระอีเป็นสระเสียงสั้นเขามีเสียงเทียบนะคะนักเรียนลองพูดเสียงสระอีสิคะ เปิดไมค์ค่ะสระอี สระอี
อี
สระอีเสร็จแล้วพูดสระอีสิคะ ทีนี้นักเรียนบอกได้ไหมว่าสระอิเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว
เสียงสั้น
สระเสียงสั้น เมื่อเทียบกับสระอีแล้ว เราจะรู้ทันทีเลยว่าสระอีจะออกเสียงสั้น เพราะว่าออกเสียงไปหนึ่งครั้งแล้วหยุดไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนสระอีอย่างเงี้ย นี่คือวิธีการออกเสียงนะคะ ต่อไปตำแหน่งของสระอี มาดูตำแหน่งของสระอีสระอีจะวางอยู่บนชนะ เช่นคำว่ากออีกิตออีติ นออีนินักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือตำแหน่งของสระอิจะวางไว้ข้างบนพยัญชนะ ที่คุณครูถาม สระอิเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียง ค่ะ
อุ้ย
เสียงสั้นครับ
ใครอ่ะ
เก่งมากค่ะ
ผมว่า
แล้วสระอิจะวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ
ตอบอ่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ดูหยิบไปตอบ เลย
เยอะ
บน
สระอิข้างบน
ดู
เอาไหม
ใช่เท้าป่ะ
ครับ
โอเค
ไม่ใช่เหรอ
ร้อย
เก่งมากค่ะต่อไป
เขาบอกให้นั่งเลยดีนั่งขัดสมาธิ
จำหน้าตาสระอีนะสระอีหน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าสระอีหน้าตาเป็นยังไงทีนี้คุณครูทดสอบนักเรียนด้วยการให้เรียนช่วยหา เอ๊ะสระอีอยู่ตรงไหนบ้างนะ เห็นรูปคุณครูไหมคะ เห็นรูปคุณครูที่กำลัง งงว่าสระอีอยู่ไหนไหมเห็นไหมตอนนี้
คุณครูไหม
อ๋อ
นักเรียนช่วยคุณครูหาสิคะสระอีอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย
ไม้ค่ะ
ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ตรงลิง ตรงต้นไม้ ตรงลิง ตรงไหน ตรงไหน
โอ้
ตรงไหนเอ่ย ตรงหญ้าเนาะโอ้ยมี
โอ้
หญ้า
ตรงอยู่บนไม้
หมดยัง อยู่ตรงไหนอีก
แต่
แล้วหมดแล้ว
อยู่ตรงไหนคะ
หมดแล้ว
ยังไม่หมด หาช่วยกันหาแล้ว
หมดแล้ว
เนี่ย
ตรงไหนเอ่ย
ฮิปโปครับ
ใช่ อยู่ตรงฮิปโปนั่นเอง ครบยังคะ หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ
ตอบไปเลย
ไง
จะได้เห็นน่ะ
หมดแล้ว นี่นะคะ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของสระอีนั่นเอง
เยอะ
อยากให้มัน อยากให้สระอีอยู่เป็นจุดมา
ต่อไป เล่นเกมสระอีแล้วรู้จักสระอีแล้วต่อไปเรามารู้จักวิธี สระอีกัน นักเรียนดูนะคะ สระอีมีวิธีสระอีมีวิธีเขียนสองขั้นตอนนักเรียนดูลูกศรนะขั้นที่หนึ่งเราลากเส้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราโค้งกลับมา เห็นไหมคะ นี่คือวิธีเขียนสระอีที่ ทำไมเราต้องเขียนสระอีให้ถูกต้องที่เราต้องเขียนให้ถูกต้องเพราะว่า เราจะได้เขียนให้สวยงามนั่นเองบางคนเขียนจากข้างบนมาข้างล่างก็ไม่สวยอีกเพราะว่ามันไม่ถูกนั่นเองมันผิดวิธี เรามา
ขีดเส้นก่อนแล้วค่อยโค้งขึ้นข้างบนเข้าใจว่า
ดูนะดูจากจุดที่หนึ่งลากมาเสร็จปุ๊บโค้งกลับมานี่คือวิธีการเขียนสระอีที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป
ดีนะ
นักเรียนจะฝึกเขียนสระอีได้จากตรงไหนนักเรียนดูแบบฝึกหัดเขียนสระอีในแบบฝึกหัดที่หนึ่งเปิดดูนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้แบบฝึกหัดที่หนึ่ง เห็นไหม
จะนี่รูปเวลาจะยกมือก็ กดนี่ปุ๊บนี่ลูกศร
ทีนี้งานของนักเรียนก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งฝึกเขียนสระอีนั่นเองแต่ว่ายังนะยังอย่าเพิ่งทำนะคะคุณครูแค่สั่งงาน
ชอบของครู
ต่อไป ฝึกเขียนสระอีเสร็จแล้ว ฝึกอ่านคำสระอีนักเรียนดูนะคะ เปิดไมค์แล้วฝึกอ่าน ตามคุณครูก่อน อ่านตามนะบี
บี
อ่านว่า
ครูสอน
อ อีบี
บออีบี
จี
บออี
อ่านว่า หอ อีพี
ยังใช้มือ
หอย
อ่านว่า นอ
ใช้ไม่ได้เหรอ
นี้
เอาช้อนมา
อันนี้คือคำหนึ่งพยางค์อันนี้นักเรียนเห็นในกรอบไหมคะ มาเราอ่านไปพร้อมกัน อี กออีกี
อี
จอ อีจี ดี
ดอ
อี
ไม่เห็นดุน้อง
ดีออกเสียงดิ
ตอ อี
เออ
ปี
ออกเสียงดิ
ตออี
มันไม่มีออ่างกับสระอี
สระอี
ขีขออี ขี
สระมันมีตัวสระอี
ขออีขี
ความหมาย
เก็บไม้
อาทีขออี
อ่านดิครูสอนอ่านอ่ะ
ไปไหน
ปีขออี
อีที
เออ คออี
อี อี
ชิ งออีอิ
อ อีงิ
โรงเรียนเลิกเรียนยังไม่มีดินสอเลย
ชอ อีชิ ตอ
เห็นไหม
อ
อีซิ
ครู แม่มันจะเข้าหนูนะแม่จะไป
ทออีทิ
อีนิ
น้ำดิ
เก่งมาก
คอ
เก่ง
ออีมิ
โอ๊ต ฟังครูเนี่ยหนูจะ
ยอ
ออี
ครูจะบอกครูได้เปล่า
อีวิ
รอ
มิ
อี
ยออียิ
วิ ลออีลิกลับมาตรงนี้ก่อนรอเรือ
ตอ อี ลิ
รอเรือสระอีนักเรียนออกเสียงรอ
รอ
รอกระดกลิ้นด้วยรอ
รอ รอ
รออีริ
รอ รออีกเฮ้ยออกเสียงรอ
โล
ลอลิงลอลิงไม่ต้องกระดกลออีลิ
รออีกลิ
โล โล
หน้านี้นะ
โอเควออีวิ
บอกให้เข้าไปไหมจะได้ก็ถือโทรศัพท์นี้นะ
เก่งมากค่ะต่อไปมันคือคำสองพยางค์ นักเรียนเห็นรูปอันนี้เรียกว่าดอกอะไรคะนี่
ไม่บอกข้างล่างไม่ได้
ดอกอะไร
มะลิแปะลิ
ดอกอะไร ดอกมะลิอ่ะมออามะลออีลิอ่านว่ามะลิ
มะลิ ลิ ลิ มาลิ
มาดูภาพนี้ค่ะ
นี่อ่านว่าอะไร
ภาพอะไรเนี่ย
ต้องขยายอย่าง
ภูเขา
ขออี
<laughs> ศิลา
สี่
อ่านตามศิลา สออีสิ
วิชาที่จะมาวิชาเดียว
โล อาลาอ่านว่า
เท่านั้นเลย
รออา
อ่านว่า ศิลา
ขออาขา
อืม
ต่อไปคำข้างล่างค่ะ
ใจกัน
สออีสิรออีริ
ลิ
หมายว่า
สิ
มะลิ
อ
หมดก่อนไปเนี่ย ลิ
มา กออากะ
ไม่หมด
ลิ
ปออีปิ
อ่าน
กะ
อะ
ปิ
กะปิ ชออีชิชออาชะ
ช
ชิชะ
ออะชะ เอ็นให้มันเป็นคอมนอน
เกือบสุดท้ายแล้ว วออีวิชออาชาวิช
ไป
เ
า
วิ
ท้าย
นออินิ
นอ นิทออาทา นิ
ออาลา นิทา
อ่า
อา
ยากไหมยากไหมคะคำที่ผสมสระอิยากไหมคะ อ่านได้ไหม
ยานายโย
อ่านได้ไหมเอ่ย
เฮโล
ต่อไป กลับมา เล่นเกมกันดีกว่า ชื่อเกมว่าทายคำ
เล่นเกม
นักเรียนดูภาพสิคะ มันจะเป็นคำว่าอะไรเนี่ยคำเนี้ย
โอ้โห
คำว่าอะไรคำว่าอะไร
อีนี้
โอ้โห เก่งมาก งออีนี้แล้วภาพนี้อ่ะ
คออีคิ
โอ้โห เก่งจังเลยอาคำสุดท้ายด้วยภาพที่สาม คำว่าอะไรคะ
นิ
คำว่า
ที่
คำว่าอะไรอ่ะ
กออี
โอ้โหสุดยอดอาคำสุดท้าย
นี่จะแม่อ่าน
โอ้โห
ดอ
อ่านเป็นคำพร้อมกันสิคะ อ่านคำนี้ งอ
อีนิ
เออ
คออี
โอ้โหเก่งมาก
อี แม่อย่าลืม
เออคำนี้
ดออีติ
โอเค
อะไรอันนี้
ทีม
ต่อไป
นะคะแม่
สุดท้ายแล้ว แบบฝึกหัดอีก
แม่มี
อันหนึ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือนักเรียนฝึกเขียนคำที่ผสม
ผู้เรียน20 คน
ในแบบฝึกหัดที่สอง
อะไร
อันนี้นะ งานของนักเรียนนะคะ วันนี้ที่นักเรียนต้องทำส่งคุณครูมีอยู่สองอย่างก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดที่สองแบบฝึกหัดที่หนึ่งให้นักเรียนฝึกเขียนสระอิ แล้วก็แบบฝึกหัดที่สองให้นักเรียน ฝึกเขียนคำที่ผสมสระอิ โดยคุณครูมีรูปภาพให้เหมือนเกมที่เราเล่นไปเลย ให้นักเรียนเขียนมาว่ามันคือคำว่าอะไร พร้อมกับฝึกอ่านด้วยนะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
เข้าใจไหมคะวันนี้ ที่คุณครูสอนไป มีใครไม่เข้าใจไหม
เดินสายดินมันอะไร
เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ อันนี้ เขาบอกว่าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะเด็กๆ คุณครูจะกลับมาพบกับนักเรียนอีกทีตอนเวลา 10 นาฬิกานะคะ ในช่วงนี้ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งและแบบฝึกหัดที่สองเดี๋ยวเรามาช่วยกันเฉลย เดี๋ยวคุณครูมีเกมให้เล่นอีก โอเค
ตอนนี้แบบฝึกหัดที่สอง
แบบฝึกหัดที่หนึ่งกับแบบฝึกหัดที่สอง สำหรับการเรียนช่วงเช้าวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันอีกทีตอนเวลา 11 นาฬิกานะคะ ให้นักเรียนระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะ
ตัดหมดเลยอ่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกรอบ 11 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูด เท่าไหร่ ตัดเท่าไหร่ก็ ไม่ถูก
อาจจะเป็นพวกตาปลา
เราก็เลยตัดเลาะได้เป็นข้าง ตัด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  นะครับก็ที่ตัด ก็เหมือนจะมีรากมีอะไรก็ไม่รู้นะครับว่าเอาปลายที่ตัดเล็บโค้งๆล้วงไป
เอาเยอะ